สำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับแก้ในส่วนของพื้นและคานชั้น 2 นะครับ ใช้ตัวโมเดล Rivit ชั้น 2 เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คาน shaft เล็กๆอยู่นะ ก็วัดจาก center นะครับจนถึงริมนอกก็ประมาณ 70 จาก center ถึงอันนี้ก็ประมาณ 110 นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ได้เป็นบันไดเหมือนเดิม แล้วก็มีห้องน้ำเกิดขึ้น ห้องน้ำตัวนี้นะครับ ก็กว้างประมาณ 2.60 เมตรนะครับ ริมนอกแล้วก็ จาก center ถึงริมคานนี้ก็ 875 นะครับ 875 ริมคานเนาะ ก็น่าจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็มีคานตรงนี้มา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเห็นตัวนี้แล้ว เราก็ไปแก้ใน Prota นะครับ ตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องลบพื้นออกไปก่อนนะครับ ลบไปเลย เลือกแล้วก็ลบแบบนี้ไปเลย กด delete ไปเลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย โอเคนะครับ ตรงนี้ขอดูอีกทีเหมือนไหม ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ แต่ที่ไม่เหมือนคือห้องนี้นะครับ ไม่เหมือนห้องนี้นะครับ ไม่เหมือน อันนี้ก็ไม่เหมือนนะครับออกไปก่อน โอเค ก็จะมีคานที่ grid line E นะครับ grid line E ตรงนี้ไม่มีคานเนาะ grid line E ตรงนี้ไม่มีคานนะครับ ปึ๊บ อาจจะมี grid line นี่แทนนะครับ โอเค แล้วก็ E มีคานตลอดแนวนะครับ แล้วก็ตรงนี้พื้นหายไปนะหายไป แล้วคานก็หายไปด้วยครับ โอเค ตัวนี้ก็หายไปนะ ขอดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่งมันจะตรงกับ PDF นี่นะ แต่ว่าผมวางไกลไปแล้ว นี่คือชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 ก็จะมีคานตัวนี้นะครับ มาจนถึง grid line 3จะมีคานที่มาถึง grid line 3 ตัวนี้ นี่ขอ delete ไปก่อนนะครับ แล้วก็อ๋ออันนี้เป็น Revit Prota นะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้มีคานเนาะ แล้วก็จะมีคานหลักตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอใส่คานหลักนี้ก่อน ครับยาวจน สุดนี่เลย แล้วก็กดเยสนะครับ เพราะว่ามันเป็นคานย่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคานย่อย นี่เป็นคานหลักนะครับ นี่ก็ซอยหมดละ เดี๋ยวขอปรับที่รีวิว ตรงนี้ออกนะครับ จะเห็นคานสีชัดๆ ปึ๊บ โอเค เอาคานตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ก่อน คานตัวนี้นะครับ ประมาณ 1.50 เมตร ก็ ขอเช็คระยะตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่ามัน1.50 เมตรจริงหรือเปล่า ตรงนี้ที่มีเจอ โอเคเมตร50เนาะแต่ว่าตรงนี้ก็มีคานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ จากนี่ ถึงนี่นะครับ ก็ตาม Revit ละ1ตัวนะครับ ต่อมาก็เป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วประมาณนี้ ขอเช็คระยะตรงนี้อีกทีนึง ประมาณเมตรหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ offset grid line A นะครับ เข้ามา1เมตร F2 นะครับลบ 1,000 แล้วก็ double click มันนะครับ แล้วก็ปรับเส้นหัว bubble นะครับแบบนี้ เรียบร้อย เส้นนี้นะครับ1เมตร แล้วก็เส้นนี้ก็คือเมตร50เมตร50ก็จะมี ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็จะ offset grid line 3ไปนะครับ จริงๆก็คงจะมีอยู่แล้ว คือเส้นนี้หรือเปล่า ครับเส้นนี้หรือเปล่า โอเคมีอยู่แล้วคือเส้นนี้เนาะ มันก็จะมีเส้นคานนี้ก่อนนะครับ เส้นคานนี้นะครับ เส้นคานนี้ ถึง ริมนี้แล้วกัน เอาจากอันนี้ถึง center นะครับ น่าจะวาง center ไว้2เมตรนะครับ ก็เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ2เมตรเหมือนกัน นี่นะ2เมตร โปรต้านะครับ มาที่โปรต้า ก็สร้างเส้น2เมตรขึ้นมา อันนี้คือ2เมตรหรือเปล่า อันนี้1เมตรนะครับ โอเค grid line A นะครับ offset F2 ลบ 2,000 อันนี้ครับ double click ปรับหัว bubble ให้มันเป็นแบบนี้ อัปเดต เรียบร้อยนะครับ สร้างคันนี้ก่อน คันนี้ลากยาวสุดนี่เลยก็ได้ กด Yes นะครับ แล้วก็ ลากนี้อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ต่อด้วยลากตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ ส่วนตัวนี้ต้องขยับประมาณแบบนี้นะครับเสร็จคานชุดนี้นะครับ ก็ลากต่อตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ แล้วก็ลากตัวนี้ นี่ โอเคนะครับ แบบนี้ทำไปเรื่อยๆทุกห้อง น่าจะมีทุกห้องนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเส้น offset เนาะ F2 ครับลบ 1,500 โอเคนะครับ อันนี้ก็ เราจะทำไป offset ทีเดียวแล้วเลือกทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมก็กลัวว่าคนที่มาใหม่แล้วกำลังจะงงอยู่ ถ้าไปทำ ใช้คำสั่งที่มันซับซ้อนมากเดี๋ยวอาจจะตามไม่ทัน โอเค อันนี้ผิดนะ ขออ่านดูกลับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราเลือก 16 กับ 17 นะครับ แล้วก็ property อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วปรับตรงนี้ลูกศร แล้วก็เลือกเป็นขีด แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็น hidden close นะครับ ก็ได้แบบนี้เหมือนกัน ก็เลือกคานนะครับ แล้วก็มาวางโอเคนะครับฝั่งนี้เสร็จแล้ว ก็จะมีห้องแบบนี้ตลอดแนว แล้วก็ 2 ห้องนี้เหมือน 2 ห้องนี้ก็จะเหมือนกับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีห้องนี้เป็นแถบยาวๆดู PDF นี่เนาะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ ก็มีเส้น 2 เมตรแล้วนะครับ คือเส้นนี้ เราก็จะ copy เส้นนี้มานะครับ มาวางนี่นะครับ แบบนี้ ก็วางแบบนี้ แล้วก็วางเส้นนี้ แล้วก็จะขาดเส้น 1 เมตรนะครับ 1 เมตร ก็ offset ไปอีก 1 เมตรครับ เข้าไป F2 นะครับ อันนี้ 1,000 ได้เลย เพราะว่าเข้าในนะครับ แล้วก็จะมาคลิกเส้นนี้ โอเค เลือกคานตัวนี้ ตัวนี้ไม่ถูกนะ ตัวนี้ต้องยาวทั้งแถบ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่เป็นระเบียง โอเคนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ขอกด live load เช็คดู ตรงนี้ก็ใส่ห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นห้อง ตรงนี้เป็นระเบียง เราก็รอจากที่นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำก็รอในที่เหมือนกัน ตรงนี้เป็นระเบียง ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ เอาหลอดในที่ก่อน ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่เป็นระเบียงนะครับ อันนี้คู่นี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น slab นะครับ slab อันนี้เราก็จะวางตามรูปเดิมนะวางแบบนี้เลย วางแนวเดียวทั้งหมดเลยนะครับ มันจะได้ทำงานไม่ยากมากนะครับ ก็ยังเป็น live load 200 เท่ากันกับห้องน้ำกับระเบียง แต่จริงๆระเบียงเนี่ยเดี๋ยวไปแก้ระเบียง ให้เหลือ 100 แล้วกันนะครับ เอาตามอยผเลยนะครับที่ ให้ตามกฎกระทรวงเนาะ ที่ให้ตัว ระเบียง นะครับ ตรงไหนเอ่ยหาก่อน หลังคากันศาสตร์นี่กันศาสตร์นี้เนาะเอา100แล้วกัน กันศาสตร์ทำไมเทีย กันศาสตร์หรือหลังคา ห้องแถว จริงกันศาสตร์ระเบียง ระเบียงจริงอาจจะไม่ถึง200ก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้วางอะไรมากนะครับจริงๆตรงนี้คืออาคารพาณิชย์ห้องแถว ที่ใช้เพื่ออาคารพาณิชย์นะครับหรือตึกแถวพักอาศัยการชุดโรงแรมห้องแถวนี้ใช้200ทั้งหมด ที่พักอาศัยห้องน้ำห้องส้วม นี่150นะครับแก้เหลือ150แล้วกันนะครับจะได้ ดูแตกต่างนิดนึงเดี๋ยวก็ใส่พวกนี้ให้ครบก่อน200นะครับ พวกนี้คือ200นะครับ200 200โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาแก้ ตัวนี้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 นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้ตัวนี้คลิกขวานะครับ property ก่อน แก้ตัว Q ตัวนี้ครับเหลือแค่150โอเค close นะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น200แทนก็จะมีตารางกำกับนี้อยู่นะเห็นไหม150 200 300นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลือกมา อันนี้เป็นระเบียงเป็นห้องน้ำ เป็นอันนี้นะครับเลือก กด Ctrl ช่วยด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้และอันนี้นะครับ คลิกขวา Member Table Select Table นะครับ แล้วเลือก Q ตรงนี้เป็น150โอเคนะครับตรวจสอบอีกทีว่าครบหรือยัง โอเคนะครับครบแล้วขอดู ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีคานยื่นอยู่นิดนึงนะครับคานยื่นตรงนี้ยื่นออกมา70 110นะครับ ก็อาจจะต้อง offset ออกไปนะครับ70 offset ออกมา F2 ลบ700 700 70เซนนะดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ปิด โอเคนะครับอีกอันนึง ก็คือ110 110จาก grid line B Offset F2 1100 โอเคเราก็มาคลิกแล้วก็ปรับเส้น เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวขอลบไปก่อน เสร็จแล้วก็จะใช้คานตัวนี้นะครับ ยื่นออกมาที่ 70 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคานยื่นออกมา นี่ก็ขยับเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับที่รีวิวนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากจะดูเป็นคานเบอร์อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์ปนะ รู้สึกจะเป็นชาร์ปงานท่อนะครับ แล้วก็ดู 3D ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะมาปรับพื้นตรงนี้ จริงทำงานใน 3D ก็ได้ตรงนี้นะครับ เลือกนี้ อันนี้ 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 อันนี้นะครับ คลิกขวา property นะครับ แล้วก็ปรับนี้ ตรงนี้ก็เป็น 150 นะครับ โค้ด อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งไม่มีห้องน้ำนะ ประมาณนี้ เราก็จะมีโหลดอยู่ ไลโหลดอยู่ 3 ขนาด 150 200 และ 300 เนาะ ก็กดเซฟทีนึงครับ ตอนนี้เราก็เสร็จชั้น 2 แล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะทำขึ้นชั้น 3 4 ขอดูแบบก่อนนะครับว่า 2 3 เนี่ย 2 มีตรงนี้นะครับ 2 มีตรงนี้ มีหลังคานิดนึง 3 และ 4 เหมือนกันนะครับ 3 4 โอเค 3 4 เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเติมหลังคาทีเหลือทีหลังนะครับ ที่ชั้น 2 นะครับ เราก็จะ จริงๆตอนนี้ 2 จะไม่เหมือน 3 นะ แต่ 3 กับ 4 เหมือนกัน เพราะงั้น ก็จะ ทำสำเนาแล้วกันนะ จริงๆแล้วในส่วนของ สามารถ สร้าง story ขึ้นมาก่อน สร้าง story ที่ 3 และ 4 มาก่อน ตอนนี้ ทุกด้านนะครับ เท่าไหร่เอ่ย โอเค 3 เมตรนะ อันนี้มันต่างละ ตอนนี้คือ 3 เมตรกับ 3 เมตรเนาะ ก็จะสร้าง 3 4 5 แล้วก็2 เมตร 9 ขึ้นมาก่อน ตอนนี้เราต้องสร้างที่ 5 ชั้นเนาะ ไปที่ชั้น 5 ก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ insert story นะ พิมพ์นี้เป็น 5 แล้วกันนะครับ 5 แล้วก็พิมพ์นี้เป็น 3,000 นะครับ เดี๋ยวก็มาแก้ทีหลัง กดโอเค กด yes แล้วก็มาดูที่ edit story นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น 3,000 3,500 3,000 3,000 แล้วนี้แก้เป็น 2,900 นะ โอเค นี่ก็เป็น 3 FL เป็น 4F โอเค นี่เป็น 3 FL เนาะ แล้วก็ 4 FL แล้วก็ 5FL นะครับ 5 คือคานหลังคาแล้ว ตัวเลขถูกไหมเนาะกดโอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้เราจะ generate ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ก็คือเลือก generate เอาทั้งหมดนี่แหละ เอา 2 ขึ้นไปที่ 3 กับ 4 จริงๆแล้ว 3 กับ 4เดี๋ยวอธิบายอีกทีจริงๆเราไม่สามารถที่จะแต่ขอกลับมาทีตรงนี้ตรง edit นะครับ มันจะมี similar story ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรามาดูเนี่ย 3 กับ 4 เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน2เมตร9นะครับ เนี่ยชั้น 5 เนี่ยลงมา 4 ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นอันนี้อาจจะ generate ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็น generate แล้วกันนะครับ ถ้าเราจะ similar จะยากนิดหนึ่ง ก็ 2 นะครับ วางที่ 3 และ 4 นะครับ กด Ctrl ไว้ แบบนี้นะกดโอเคนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ กดโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เนื่องจาก 2เข้าใจนิดนึงคือเสาของ 2 เนี่ยจะคือเสาชั้น 1 นะครับ เสาชุดนี้ก็คือจะเป็นเสาของชั้น 3 นะครับ แต่อยู่ที่ชั้น 2 นะครับ และเสาชุดนี้เป็นของชั้น 4 แต่อยู่ที่ชั้น 2 3 นะครับ เห็นไหมเนี่ยทีนี้เสาอีกชุดหนึ่งก็คือเสาที่ขึ้นไปอยู่บนชั้น 5 ก็คือไปรับคานชั้น 5นึกออกไหมตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 5 นี่คือชั้น 5 เนาะตอนนี้เราวางแค่ชั้น 4 ทีนี้เราก็จะ Copy ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไปนะครับ แต่ว่าก็จะมา generate ใหม่ แต่เราจะไม่เอาพื้นนะครับ เพราะงั้นเราอาจจะมาที่ฟิลเตอร์ช่วยก็ได้ Modeling Filter แล้วก็เช็ค None แล้วก็เอา slab ออกนะครับ แล้วก็คุมชุดนี้ทั้งหมดเลยรวมเสาด้วยแบบนี้ แล้วก็มาที่ Generate แล้วก็ไปที่ชั้น 5 นะครับแบบนี้ 4 ขึ้น 5 กดโอเคเนี่ยครับ เราจะได้ 4 ขึ้น 5 มา ก็จะไม่มีพื้นติดมานะครับแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาสร้างใหม่ก็ได้ ความหมายก็คือตรงเนี้ยคือเสาของชั้น 4 นะครับ เสาที่อยู่บนชั้น 4 ซึ่งมันไม่เหมือนตรงนี้ มันก็เลยทำให้เรา similar ไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้เสาข้างบนเนี่ยไปที่ชั้น 5 แล้วกันนะครับ story 5 ก็ปิดนี้ก่อน story 5 เนี่ย มันจะมีแต่คานรัดหลังคาเนาะมันจะไม่มีคานห้องน้ำเพราะเราก็อาจจะลบพวกนี้ทิ้งได้นะครับ ลบแค่ beam นะครับเอา exit ออก หรือเราใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะครับ เช็ค none เอาแต่ beam อย่างเดียวนะครับแบบนี้อ่ะนี้ delete ไปนะครับโอเค หรือจะเลือกเยอะๆก่อนได้ครับกด control ไปนะพอเลือกทีละตัวเสียเวลาเอาแค่คานหลักนะ คานรองไม่ต้องมีนะครับ ตรงนี้บันไดไม่มีละนะครับ ตรงนี้ก็หายไปก็ได้หายไปก็ได้เพราะมันไม่มีพื้นนะครับ โอเค delete นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ตรงนี้มีเสาตรงนี้ไม่มีคาน ประมาณนี้เราก็ใส่แค่คานหลักตรงนี้มีชาร์ปไหมตรงนี้มีบันไดขึ้นอยู่เนาะ ถ้าดูตามโมเดลที่ชั้น 5นะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีพื้นขึ้นอยู่ ชั้น4นะครับแล้วก็ ชั้น5ตรงนี้หลังคา ตรงนี้ก็จะมีพื้นปิด นะครับพื้นปิดที่ชั้นหลังคา ก็เดี๋ยวต้องต่อเสาอีกทีหนึ่งตรงนี้จะมีเป็นพื้นอยู่3อันตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็น300แล้วกันนะครับในส่วนของโควต้านะครับที่ชั้น5นะครับ ก็เอาพื้นมา ก็หนาเท่าเดิม covering สัก30นะครับ โหลด150เหมือนเดิมเปิดปูกระเบื้อง ตรงนี้ก็300นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้วกันเพราะว่ามันเป็น พื้นที่หนีไฟด้วยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ใส่ตรงนี้เป็นช่องเปิด โอเคตรงนี้เป็นนี้นะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่เป็นช่องชาร์ปมันจะผิดอยู่นิดนึงเดี๋ยว4ลงมาก่อนตรงนี้ต้องเป็นช่องบันไดนะปิดพื้นไม่ได้นะครับ เป็นช่องบันไดนะครับโอเค มา3ปิดลบออกนะครับเพราะว่าเป็นช่องบันได2โอเค1ถูกละแล้วก็เป็นพื้นปิด อันนี้ก็เป็นพื้นปิดตรงนี้ก็เป็นช่องบันไดนะครับนี่ ประมาณนี้ก็ดูตาม Revit ว่าเราจำลองไว้ถูกไหม นี่นะแบบนี้ จริงๆแล้วเราต้องมีชั้นหลังคาอีกชั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มมาอีกอันนึงเป็นชั้น หลังคาตรงนี้เนาะก็คือเป็นชั้นส่วนนี้นะครับชั้นส่วนนี้ ก็ เดี๋ยวไปเพิ่มเลยก็ได้นะครับไปที่ด้าน front ก่อนขอเช็คความสูงนิดนึง ให้สูงเท่าไหร่2.40 เมตรนะครับสูง2.40 เมตร โอเค ก็จะมาที่ Prota เนาะแล้วก็ไปที่ Building Set Out มาที่ Insert Story นะครับแล้วก็เป็น6นะครับ 2,400 โอเค yes นะครับ แล้วเราก็จะ copy เฉพาะนี้แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว copy ไปก่อนอันนี้ยังไม่เอาจริงๆก็ ขึ้นไป4ต้นนะ ก็ building generate 6นะครับ โอเค ก็จะมาแค่นี้อันนี้ก็ออก2ต้นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วแล้วก็ จะ copy คานชุดนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ building set out generate ขึ้น6นะครับ โอเคโค้ดประมาณนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วมันมีถังน้ำด้วยนะ แต่ว่า เราไม่ต้องใส่ไลโหลด เดี๋ยวเราใส่ตัวเป็นถังน้ำไปเลยนะครับ ถังน้ำไปเลย ก็ 4 5 6 ถังก็เป็นถังละ 1 ตันอะไรเงี้ย ก็ใส่ทีเดียว แล้วก็จะไปที่ story ชั้น 6 นะครับ นี่ แล้วก็ใส่สแลบให้มัน หลังคาคลุมนี้นะครับ ก็ โหลดตรงนี้นะครับ อาจจะสัก100นะครับ ไลโหลดตรงนี้ก็150นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลังคาแล้ว หรือเป็นการศาสตร์แล้วเนาะ ก็ใส่เกินไปหน่อย แล้วก็ยื่นพื้นยื่นนี้อีกเมตรหนึ่งนะครับ ยื่นมาตรงนี้ก็ ให้เลือกเป็นพื้นยื่นเป็น 92 นะ แล้วก็โหลดก็เหมือนเดิม 150 100 นะ แล้วก็ cantilever L can มาสัก 1,000 นะครับ ลากจากนี่มานี่นะครับ แล้วก็ลากมานี่ โอเค เราก็ได้พื้นยื่นละ นี่นะครับ เรียบร้อย ครับ ประมาณนี้ ก็ดูตามโมเดลอีกทีหนึ่ง โอเค ถูกต้องนะ ตรงละ อันนี้ก็เป็นคานตลอดแนว นะครับ ดูที่ โอเคนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโครงหลังคาละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ทำโครงหลังคากันอีกทีหนึ่งใน EP หน้านะครับ ตอนนี้งานพื้นทั้งหมดเราก็เสร็จ นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนจะจบก็อาจจะลอง analysis เช็คโมเดลซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ลองกดเช็คดูว่า error ตรงไหนไหม error เป็น0เนาะ แล้วก็ analysis ดูก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ผนังนะ เดี๋ยวผนังก็ไปใส่โหลดสุดท้ายตรงนี้พื้นเนี่ย เราใส่โหลดพื้นไปแล้ว แต่ผนังเรายังไม่ได้ใส่ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวรอเป็นสักอีก2 EP นะครับ ก็จะจบละ เดี๋ยว EP หน้าเราจะขึ้นโครงหลังคา ก็ลอง analysis ดูก่อนว่า ผ่านไหม ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำโมเดลตามสเต็ปมาก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ก็ผ่าน ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ลองเช็คตัว Article Model ดู นะครับ เรียบร้อยประมาณนี้ กดตรงนี้ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมาสอนอีกทีครับตรงนี้นะครับ ดูโมเมนต์นะครับ อย่างนี้ ดูโมเมนต์นะครับ อย่างนี้ เอา label ออก นี่อาคาร4ชั้นนะครับของเรา ก็ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนตรงนี้ก็จะมาสอนใน EP ท้ายๆนะ วิธีการ เอาโหลดไปทำใน Spreadsheet หรือจะเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ที่ เราไม่ได้ดีไซน์ในส่วนของ Prota แต่ว่าเราจะเอามันไปใช้งานที่อื่น อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ